สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง BARUT Channel อ่าตอนนี้นะครับผมก็กำลังเก็บไก่นะฮะที่ออกมาจากเล้า เดี๋ยวผมจับเองฮะทุกคน มานี่ฮะมานี่มานี่มานี่
หนีกันหมดเลย
มานี่ฮะ เนี่ยเนี่ยฮะเฮ้ยอยู่นี่ฮะมันอยู่นี่ฮะไปไหนครับ นะมานี่ ฮันนี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโห จุกจุกโอ้จุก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 มานี่ครับมานี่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 ไปไหนฮะ
อย่างเดียวเลย
จุกอย่างเดียวเลยเนี่ยสี่ตัวเฮ้ยมีข้างหลังอีกทุกคน เฮ้ยอ้าว หนักเลย นี่ฮะ นี่ โอ้ย
รู้ไปรอเลย
คนโอเคทุกคนต้องไปรอตรงนู้น อ้าวได้แล้วอ่ะ ได้แล้วก็ดีเลย นี่ฮะ อ่ะได้แล้วฮะ อุ้ยอุ้ยทุกคน นี่
จับไม่ได้เลย
มันจับยากเนาะ โอเคได้ละ ไป ไปเร็ว โยนไปเลย ให้มันบิน เยี่ยม มีอีกนี่นี่นี่ตัวนี้ ฮัลโหลฮัลโหล
ตัวนี้ตัวแสบเลย
ตัวแสบที่สุด เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้า เนี่ยอยู่นี่ อย่า เฮ้ยมันจะเข้าเปล่า จับเลยจับเลย
มันรู้เปิดประตูให้มันสิ
อ่ะเปิดประตู ไอตัวข้างในมันจะออกหรือเปล่า ไปลูกไปอ่ะเข้าเองจริงๆ
ตรงนี้เองนะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง มันยังไม่นี่เลย โหแล้วมันเข้าไปอะไรไปในซองนั้นวะน่ะฮะ มีไข่ด้วย ไม่ใช่ตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคนตั้งแต่วันนี้แหละไปมาแล้ว เบี่ยงเดี๋ยวไก่มันออกเร็ว ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับ
ไปอีกแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ระวังทับไข่นะครับ ไข่แตกดิซวยนะครับ ผมรอดดีกว่าไป
แล้ว มันเข้าไปอีกแล้ว
อะไรของมันเนี่ย
ก็ต้องออกไปอีก
จากกล่อง เดี๋ยวก็โดดเลยเฮ้ยไปแล้ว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 จับดีๆนะเว้ย
อย่าจับหางนะ
จับหางนี่เหินเลยนะเว้ย จับเลยจับเลย
ลูบก่อนลูบ
เออลูบก่อน
ลูบก่อนลูบก่อน
มีสูตรนะทุกคนต้องลูบก่อนแล้วมันจะนั่งนี่นี่นี่ จับมัน
เฮ้ยลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะ
เฮ้ยมันจะเข้าเองเปล่า
เอ้าอะไรของเขา เนี่ย มาครับมาครับ มานี่มานี่มานี่ โอเคได้แล้วฮะ ตัวสุดยะตัวสุดท้าย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ตรงโน้นตอนนี้ก็กำลัง ไข่กัน นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง มันไข่กันอยู่นี่แหละทุกคน บางตัวก็นั่งบางตัวก็อยู่นู่นฮะ มันเบ่งอยู่หรือเปล่า โอ้ยลึกเหลือเกิน ซูมกลับมาครับ เรียบร้อยโอเคครับผม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ